เรื่องผีผี เรื่อง กะลาตาผี ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ สิบเจ็ด ตอนกะลาตาผีลงอาคม ผวนสถานเยือกไปทั้งร่าง เมื่อเหลงโผล่ตัวลงมาทาบทับด้วยความดีใจสุดขีด เมื่อรู้ว่าได้กะลาตาเดียวมาแล้ว จมูกและปากระดมจุมพิตไปทั่วใบหน้าและคอของผัวลับ ซึ่งก็เนิ่นนานเสียจนชายหนุ่มรู้สึกระบมจนต้องผลักสาวเจ้าออกห่างจากตัว แต่เหลงไม่ละความพยายาม นางกอดเอว แล้วซบหน้าลงกับอกหนาแกร่ง ฝ่ามือลูบเกลี่ยลงไปที่หน้าอกของเขา ความรันจวนใจจึงเกิดขึ้นมาโดยเร็ว เหลง เอ็งจะดีใจอะไรนักหนาวะ กะอีแค่กะลาตาเดียว มันสำคัญสำหรับชีวิตเอ็งนักหรือไงวะ ผวนข้องใจเกี่ยวกับกะลาตาเดียวลูกนั้น ที่อาจารย์ขนอมและตนเองต้องฝ่าดงผีเข้าไปในป่าช้า เพื่อค้นหามาให้หญิงยอดชู้ เขาเคยสอบถามกับอาจารย์ขนอม แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบที่แน่ชัด เขาจึงมาสอบถามกับเหลงอีกครั้ง แต่หญิงจอมมารยาหาได้ไขข้อข้องใจแต่อย่างใด พี่ผวนจ๊ะ อย่าเพิ่งถามอันใดเลย รู้แต่เพียงว่าเพรานี้มันมีความสำคัญแก่ฉันมาก รวมทั้งพี่ด้วยนะ หากว่าประสบผลดังอาจารย์ขนอมบอกเอาไว้ สิ่งที่จักหวังก็เป็นจริงขึ้นมาได้ เหลงตอบแบบกำกวมอีกคน ผวนถึงกับมึนหัวเสียจนถอนใจออกมาดังๆ แต่แขนล่ำแกร่งรวบกอดร่างงามกระชับ ลงกับอกกว้างของตนเอง จมูกโด่งคมจรดลงชิดติดกับหน้าผาก แล้ววนเวียนซ้ำอยู่ที่เดิม จากนั้นวนลงมาประทับริมฝีปากสวยได้รูป เหลงข้าอดใจไว้ไม่ไหวแล้วเว้ย เองงามไปทั้งตัว งามกว่าเก่าเสียอีก สัญญากับข้านะ ว่าจะมาหาข้าทุกวัน ไม่เพียงแค่เสียงสั่นขอคำมั่นจากเหลงเท่านั้น ร่างใหญ่แข็งแรงได้ทาบลงมาบนตัวด้วยความเสน่หาของอารมณ์ดิบ หญิงสาวไม่ตอบรับ มีแค่เพียงแขนทั้งสองข้าง ตวัดรัดรอบเนื้อตัวของผวนเอาไว้ ความซาบซ่าได้บังเกิดขึ้นด้วยความสมัครใจของคนทั้งสอง ผ้าผ่อนคลายคลี่ออกจากตัว ซึ่งก็ทำให้ผวนถึงกับตาลุกวาว เหลงเอ๋ย เอ็งช่างงามไปทั่วสารพาง หากว่าเราได้อยู่ร่วมกันทุกค่ำคืน ข้าคงมีความสุขมากกว่านี้ ผวนเอ่ยด้วยความลุ่มหลงในตัวอิสตรีที่เขากอดเอาไว้จนแน่น เหลงเองก็มีความรู้สึกไม่ต่างไปจากกัน รับรู้แต่เพียงว่าผวนคือชายคนเดียวที่รักจริง ยอมทำตามทุกอย่าง เพื่อให้นางมีความสุข แม้ว่าจะเหนื่อยยากสักเพียงใดก็ตาม ซึ่งเป็นความดีที่นางยินยอมพลีกาย ทุกครั้งเมื่อผวนต้องการ ความผูกพันจึงก่อตัวขึ้น ยากที่จะตัดใจได้ง่าย แต่นางก็เจ็บปลาบกลางใจ ต่อความผิดเมื่อได้กลายเป็นเมียบ่าวของหลวงราชศักดิ์ แต่เหลงก็รู้ว่าเพื่อปากท้องของตนเอง จำใจฝืนความรู้สึกอันเลวร้ายนั้นเอาไว้ ถ้าให้เลือกจริงๆ ใครล่ะจะอยากมีผัวสองคนในเวลาเดียวกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรม และอับอายขายหน้าคนทั่วไป ด้วยเหตุนี้ เหลงจึงยอมให้ผวนทุกอย่าง นางตอบสนองความดีที่เขามีให้ เมื่อได้อยู่ด้วยกัน จะไม่ยอมให้เวลาผ่านเลยไป คนทั้งสองจะต้องตักตวงความสุขใส่ตนให้มากที่สุด ที่เหลงทำเช่นนี้ก็เพราะรู้ดีว่าหลวงราชศักดิ์ไม่เคยมอบความพึงใจได้สุขเท่ากับชายบ้านป่าเมืองเถื่อนคนนี้อีกเลย เมื่อผวนทำให้สมใจ นางจึงได้ส่งเสียงแห่งความสุข มือเหนี่ยวรั้งต้นไม้เอาไว้แน่น เมื่อรับรู้ถึงวาระแห่งการแนบชิด อาจารย์ขนอมเริ่มพิธีหลังตะวันตกดินได้ไม่นาน แกปิดหน้าต่างให้มิดชิด ล้อมสายสิญจน์ไว้รอบสำนัก เป็นการป้องกันเจตภูตเข้ามาทำอันตราย เบื้องหน้าคือเครื่องเซ่นชุดใหญ่ ซึ่งวางลดหลั่นลงมาจากหัวกะโหลกผี ที่มีเทียนไขสีดำเล่มใหญ่ จุดไฟให้ความสว่างเจิดจ้า ในมือใหญ่ถือเครื่องประดับสตรีเอาไว้สองเส้น ประกอบด้วยสายสร้อยหนังควาย มีจี้ทำจากกะลาตาเดียว ตัดเจียนเป็นรูปดวงตา และวาดรูปลงสีเป็นประกายสีแดงจากเลือดสัตว์ ทั้งสองมุมเจาะรูร้อยเชือกหนัง ผูกปลายเข้าหากัน ไว้สำหรับคล้องคอ อีกเส้นทำเหมือนกัน แต่ขนาดย่อมลงมา ใช้สำหรับสวมข้อมือ สายตาอาจารย์ขนอมมองด้วยความพึงใจ ต่อเครื่องประดับสยองขวัญ ภายนอกดูสวยงามน่าใช้ ใครล่ะจะรู้ว่าอีกไม่นานมันจะเป็นสิ่งที่สิงสถิตจากสิ่งที่น่ากลัวเข้าไปซุกซ่อนอยู่ภายใน และเจ้าสองสิ่งนี้อีกนั่นแหละ จะสร้างความสะดวกสบายให้แก่ผู้สร้างอย่างเขาได้ไม่น้อย หากว่าเหลงยอมทำตามคำพูดที่นางเคยให้ไว้ ผวนมองดูสร้อยและข้อมือด้วยความฉงน เขาอยากรู้ว่าอาจารย์ขนอมทำขึ้นมาเพื่ออะไรกันแน่ แต่ไม่กล้าปีปากถาม เขาได้แต่ทำตามความประสงค์ของชายผู้มากด้วยเวทมนต์ดำ ตลอดเวลาที่ทำพิธี ดวงตาทั้งสองข้างปิดสนิท จะมีแค่เพียงริมฝีปาก ขยับไปมาเท่านั้น ผวนรับรู้ในทันทีว่าจะต้องมีเรื่องน่ากลัวเกิดขึ้น หูเขาแว่วได้ยินเสียงฟ้าร้อง เสียงดังครึนคางใกล้เข้ามา ตามด้วยพายุพัดโหมกระหน่ำ จนดังอื้ออึง ความรุนแรงของพายุหอบเอากิ่งไม้น้อยใหญ่ ตกใส่หลังคาสำนัก จนเกิดเสียงดังโครมคราม ผวนต้องสะดุ้งด้วยความกลัว เมื่อรู้ว่าตัวเรือนโยกไหวแล้วเคลื่อนตัวเอนไปมา ราวกับว่ามีมือยักษ์จับถอนเรือนเล่น ศึกผีครานี้เห็นทีว่าหนักยิ่งนัก อาจารย์ทำไมต้องทำเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก ข้ากลัวเสียจนของเสียจะราดอยู่แล้ว เราจะทำอันใดต่อ ฉันกลัวแล้วนะ พ่อแก้วแม่แก้ว ไอ้ผวนใจจะขาดอยู่แล้ว ศิษย์ผู้เดียวของอาจารย์ขนอม เผลอร้องออกมาด้วยความกลัว หน้าป้านเหลี่ยมหลบลงกับฝ่ามือตนเอง แต่ความไหวเอนของตัวเรือนยังคงทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น แต่ก็น่าแปลก ผู้มากด้วยอาคมกลับนิ่งเฉยไม่ใส่ใจต่อสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้น พลันเสียงดังลั่นเปรี้ยเกิดขึ้นตรงหน้า ผวนอ้าปากค้าง หัวใจแทบหยุดเต้น เมื่อเห็นนางผีตายทั้งกลม ยืนตาเหลือกแดงถลน จนแทบจะร่วงออกมาจากเบ้า ที่มีเนื้อเปื่อยยุ่ย หน้าของมันแสดงอาการเจ็บปวด และบิดเบี้ยวไปมา จากนั้นส่งเสียงร้องครวญคราง เสียงมันดังโหยหวน มือเน่าเฟะทั้งสองข้าง ขยำบิดไปทั่วทั้งตัว จนเนื้อหลุดร่วงลงไปที่พื้นกระดาน แล้วส่งกลิ่นเหม็นตลบไปทั้งห้อง โอ้ย ไอ้คนทรยศ เอ็งให้คำมั่นแก่ข้าว่าจะปลดปล่อยดวงวิญญาณให้เป็นอิสระ แต่เอ็งกลับเรียกดวงวิญญาณข้าไปจองจำอีก ไอ้หมอผีเถื่อน ข้าขอสาปแช่งเอ็ง ให้ได้รับความทุกข์ทรมาน อย่างแสนสาหัส สิ้นคำสาปแช่งของปีศาจร้าย มันยื่นมือทั้งสองข้าง เข้ามาใกล้กับวงสายสิญจน์ แต่แล้วร่างของมันกลับหมุนติ้วอย่างรวดเร็ว เสียงหวีดกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดดังขึ้น จนผวนรู้สึกว่าแก้วหูจะแตก และความมหัศจรรย์ก็ได้เกิดขึ้น เมื่อร่างของมันวูบหายเข้าไปในเครื่องประดับทั้งสองชิ้นนั่นเอง อ่า หมดไปหนึ่ง เสียงอาจารย์ขนอมดังขึ้น เมื่อผวนมองดู ก็เห็นว่ามีเหงื่อการแตกพลั่กออกมาจากรูขุมขนบนใบหน้าของผู้มากด้วยอาคม เพราะแกใช้พลังต่อสู้กับผีตายทั้งกลมมากกว่าทุกครั้ง เสร็จพิธีแล้วใช่ไหมขอรับอาจารย์ ผวนลิงโลดใจไม่น้อย คิดว่าพิธีจองจำวิญญาณ ชั่วร้ายได้จบสิ้นลงไปแล้ว เขาจึงจะเก็บข้าวของให้เข้าที่ แต่เสียงห้าวเหิมดังขึ้น เรียกความกลัวของชายหนุ่มให้กลับคืนมาอีกครั้ง ใครบอกเองล่ะไอ้ผวน ยังดอกโวย ยังมีผีอีกตั้งเจ็ดป่าช้า มันจักมารวมกันอยู่ในสายสร้อย ทั้งสองเส้นนี้ เมื่อได้ยินเช่นนั้น หัวใจของศิษย์แทบหยุดเต้น ดวงตาทั้งสองข้างเบิกกว้าง เขาอุทานด้วยความตกใจ รักคนตื่นกลัว ฮะ อาจารย์ยังมีอีกหรือ ผีเจ็ดป่าช้าอีกหรือนั่น เออ ของจะได้ขลัง เองเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ให้ดีเถิด มันจักโหมเข้ามาในอีกไม่ช้านี่แล้ว เองอย่ากลัวไปเลย แล้วจงวางใจข้าเถิดไอ้ผวน พวกมันไม่อาจทำอันใด แก่เราทั้งสองได้ดอก ชายร่างใหญ่ห่มขาวให้คำมั่นแก่ศิษย์ว่าอย่ากลัวต่อภูตผีที่พากันยกโขยงมาถึงเจ็ดป่าช้า แต่ไอ้หนุ่มบ้านป่าหาได้วางใจไม่ คว้าเอาปักคำและเส้นด้ายของขลังที่พอจะหยิบฉวยได้ มาคล้องเอาไว้เต็มคอและแขน ไม่เว้นแม้แต่บนศีรษะ ผมทรงหลักแจว จนดูรกรุงรังและน่าขันเป็นอย่างยิ่ง ฉันจักทำเช่นไรเล่า หากว่าพวกมันพากันมาจริงๆเช่นนั้น นอกจากตัวสั่นระริกด้วยความกลัวแล้ว น้ำเสียงที่ถามผู้เป็นอาจารย์ยังสะท้านตามไปด้วย ฝ่ามือใหญ่จึงตะปบลงบนข้อมือของมันเต็มแรง ผวนถึงกับสะดุ้งและร้องเสียงหลง โอ้อาจารย์ เอ็งจะแหกปากไปยายเล่า ไอ้ผวน อาจารย์ขนอมตวาดกลับไปด้วยอารมณ์ขุ่นมัว แม้จะรู้ว่าลูกศิษย์หวาดกลัวจนเกินเหตุ ซึ่งเป็นเรื่องประหลาดล้ำ ผวนกลัวผี แต่กลับฝากตัวเป็นทาสรับใช้หมอผี ซึ่งแต่ละวันคลุกอยู่กับเจตภูตวิญญาณร้าย ที่แฝงเร้นรอบตัว หากว่ามีดวงตาวิเศษ สามารถมองเห็นสรรพสิ่ง ผวนก็คงจะต้องช็อกตายไปแล้ว ฉัน ฉันนึกว่ามือผีจับ ขอรับอาจารย์ ผวนตอบกลับด้วยเสียงสั่นๆ ดวงตาทั้งคู่หลบหลูมองลงที่พื้น บัดนี้ลมหายใจติดขัด จนแทบสิ้นลมปราณ ใบหน้าแข็งกระด้างของอาจารย์ ส่ายไปมาด้วยความเวทนา เมื่อรู้ว่าศิษย์กลัวเสียจนหวาดระแวง และจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ไม่ว่าเห็นสิ่งใดก็ทึกทักเป็นผีไปเสียหมด ไอ้บ้า มือคนโว้ย ผีที่ไหนกันเล่า เอาละเตรียมตัวทำพิธีกันต่อ เร็วเข้าข้าจักได้พักเสียที เรียกดวงวิญญาณแต่ราคา ข้าเสียกำลังไปมากขู เพียงแค่ผวนได้ยินว่าจะต้องทำพิธีเรียกวิญญาณต่อ เขาถึงกับเข่าอ่อน ทรุดลงไปนั่งกับพื้นด้วยความหวาดผวา แล้วยกมือทั้งสองข้าง พนมขึ้นสูงเพียงหน้าอก ดวงตาทั้งสองข้างปิดสนิท เขาทำได้แค่เพียง สวดมนต์ไหว้วอน ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยคุ้มครอง เพียงชั่วครู่ เสียงลมเสียงฟ้าดังกว่าครั้งที่แล้วเสียอีก และละคนแทรกซ้อนด้วยเสียงกรีดร้องของเหล่าบรรดาผีร้าย มันพากันตะเบงเซ็งแซ่ เสียจนผมบนหัวของผวนลุกตั้งชันโดยเร็ว เสียงเหมือนอะไรหนักๆตกลงมา พร้อมกับเสียงฟ้าผ่าดังสนั่นหู เรือนทั้งหลังแทบจะแตกแยกออกจากกันเสียเดี๋ยวนั้น ผวนสะดุ้งโหยง ลืมตาโดยเร็ว อะไรกันนั่น สิ่งที่เขาเห็นอยู่เบื้องหน้า แทบจะทำให้เลือดในกาย จับตัวกันเป็นก้อนแข็ง ตรงกลางบ้านเบื้องหน้า ผีร้ายนับร้อยตน ยืนบ้างนอนบ้าง บางตนสำแดงฤทธิเดชวนเวียนอยู่บนท้องอากาศ จนอัดยัดแน่นขนาด แทบไม่มีช่องว่างที่จะเบียดตัวออกไปได้เลย ความน่าเกลียดน่ากลัวของผีแต่ละตน สร้างความหวาดผวาให้กับผวนจนตาค้าง ตัวเขาแข็งทื่อ ไม่อาจที่จะขยับขับเคลื่อนไหวไปได้ นอกจากนิ่งขึงราวกับแท่งหิน พวกมันจ้องมองอาจารย์ขนอม กับลูกศิษย์ด้วยสายตาอาฆาตมาตร้าย เมื่อรู้ว่าถูกเรียกออกมาจากหลุม เองต้องตาย <laughs> พวกมันร้องประสานเสียงดังกึกก้องด้วยความเครียดแค้น และพยายามที่จะฮือเข้ามา แต่ไม่อาจฝ่าวงล้อมของสายสิญจน์เข้ามาได้ เพียงแค่เข้าใกล้เท่านั้น ประกายไฟศักดิ์สิทธิ์ได้ลุกชวดช่วง เป็นวงล้อมรอบเอาไว้ ผีร้ายบางคนใจกล้า โผตนเข้ามาใส่ จนต้องกระเด้งกลับไป เมื่อเจอกับเปลวไฟลุกพรึบ และไหม้ลามไปทั้งตัว อาแสบ ร้อน อาช่วยข้าด้วย เสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด และทุกข์ทรมานดังขึ้น ร่างเน่าเปื่อยดิ้นเร่าๆ แค่เพียงชั่วครู่เดียว ก็มอดไหม้ไปด้วยแรงไฟอาคม และเหลือทิ้งไว้แค่เพียงเศษฝุ่นจางๆ ติดพื้นกระดานเท่านั้น ไอ้หมอผีนรก พวกข้าจักไม่ไว้ชีวิตเจ้าอีกต่อไป ตายเสียเถิด เหล่าผีต่างรวมพลังเป็นหนึ่งเดียว ม้วนตัวเป็นลูกไฟลูกใหญ่ สว่างจัดจ้า ซึ่งประกายไฟมีแต่ความร้อน ได้พวยพุ่งเข้าใส่ แทบจะทำให้เนื้อหนังไหม้เกรียม แต่อาจารย์ขนอม ได้เอาน้ำมนต์ลูบทาเนื้อตัวของตนและศิษย์ไฟผีนรกนั่นจึงไม่อาจทำอะไรได้ รอยยิ้มสะใจจึงเกิดขึ้น เฮ้อ ไอ้พวกผีไร้ญาติ ต่อให้ขนมาถึงสิบป่าช้า ก็ทำอะไรข้าไม่ได้ดอก คราวนี้ละพวกเองจะต้องถูกจองจำเอาไว้ในของทั้งสองสิ่งนี้ โอม สิ้นคำจอบคาถา แกประกบมือทั้งสองข้างเข้าหากัน ตามด้วยเสียงท่องมนต์ระรัวเร็วๆ จนฟังแทบไม่ได้สับ ปากหนาใหญ่ขยับขึ้นขึ้นลงลง เสียงผีร้ายต่างร้องโหยหวน ด้วยความทุกข์ทรมาน ผวนจึงเริ่มขยับเนื้อตัวได้บ้างแล้ว สองตาทั้งสองข้าง เบิ่งมองด้วยความตื่นเต้น จนแทบจะกลั้นลมหายใจ เอาไว้ไม่ได้ เมื่อผีนับร้อยตัว รวมกันเป็นก้อนไฟดวงใหญ่ และลอยนิ่งอยู่ตรงหน้า เมื่อเสียงมนต์แผดดังขึ้น สิ่งประหลาดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และสร้างความตื่นตะลึงพึงเพริด ให้แก่ผวน จนต้องลุกขึ้นนั่งยองๆ จากลูกไฟดวงโตสีแดงอมส้ม กลับกลายเป็นสีเขียวเย็นตา แล้วย่อขนาดลงเท่ากับนิ้วก้อย จากนั้นแตกออกเป็นสองดวง มันแยกตัววูบหายเข้าไปในสร้อยและข้อมือโดยเร็ว ราวกับว่ามีพลังแรงดูดมหาศาลดึงเข้าไปจนเหลือแต่ความว่างเปล่า เสียงที่ร้องเมื่อครู่ก็พลันเงียบสนิท อาจารย์ขนอมวางสร้อยทั้งสองเส้นลงบนพานสีทองอร่ามตา แล้วขยับตัวให้นั่งตรง แกพนมมือขึ้น จากนั้นสวดมนต์เพียงชั่วครู่ ร่างใหญ่สุดหวบลงไปกองกับพื้น และแน่นิ่งไม่ไหวติง ผวนถึงกับตกใจสุดขีด อาจารย์ อาจารย์ เป็นอันใด อาจารย์ขอรับ ผวนเขย่าร่างหนาใหญ่ด้วยความเป็นห่วง ปากก็ร่ำร้องเรียกชื่อดังๆ แต่ก็เงียบสนิท จะมีแค่เพียงลมหายใจแผ่วๆ ออกมาจากปลายจมูกเท่านั้น ผวนคว้าอับยาแก้ลมขึ้นมาป้ายจ่อลงใต้จมูก แล้วก็เอามาทามือจนร้อน แล้วบีบเค้นตามเรือนร่างแกร่งอย่างรวดเร็ว อาจารย์ เป็นอันใดเล่า ลืมตาขึ้นมาก่อน อาจารย์ขอรับ ชายหนุ่มพยายามบีบเค้นร่างของอาจารย์ด้วยความเป็นห่วงสุดหัวใจ เพียงชั่วครู่อาจารย์ขนอมจึงลืมตาขึ้นมา พร้อมกับลมหายใจแผ่วเบา แกมองหน้าศิษย์ด้วยความรัก เมื่อรู้ว่ายามยากมันไม่ยอมทิ้งหนีไปไหน เฝ้าปฏิบัติดูแลเป็นอย่างดี ไอ้ผวน ข้าไม่ได้เป็นอันใดดอก แต่อย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้เลย ข้าแค่ล้าไปเท่านั้นเอง นอนพักสักประเดี๋ยวก็คงจะดีขึ้น แม้ว่าอาจารย์ขนอมพยายามฝืนยิ้ม แต่อาการเหนื่อยล้าที่ปรากฏอยู่บนสีหน้า บ่งบอกว่าร่างกายย่ำแย่จากการสูญเสียพลังงานไปมาก ผวนยิ้มด้วยความดีใจ กุมมือใหญ่ของอาจารย์เอาไว้จนแน่น มันไม่กล้าบอกว่ากลัวผู้มีพระคุณตาย ในยามมืดค่ำเยี่ยงนี้ คงต้องนอนอยู่กับศพจนกว่าจะสว่าง เพราะเขากลัวว่าบริเวณนี้เต็มไปด้วยดวงวิญญาณ ที่อาจารย์ขนอมใช้มนต์บังคับ เอามาเป็นบริวาร ถ้าขืนย่างเท้าก้าวออกไป มีหวังถูกพวกมันหลอกหลอนจนหัวโกรน อาจารย์อยากกินสิ่งใด ฉันจักจัดหามาให้ อย่าเลย ข้าแค่อยากนอน อย่ารบกวนข้า อาจารย์ขนอมปิดดวงตาทั้งสองข้าง จนแนบสนิท ผวนถอนใจออกมายาวๆ เมื่อรู้ว่าเวลานี้อาจารย์ขนอมไม่ต้องการพบผู้ใด นอกจากพักผ่อนเพื่อให้ร่างกายมีกำลังวังชา สำหรับเขาแล้ว เมื่อรู้ว่าผู้มากคาถาไม่เสียชีวิตก็อุ่นใจ จนต้องล้มตัวลงนอนเคียงข้างกัน และหลับไปในเวลาอันรวดเร็ว เมื่อสีทองทาบทับบนท้องฟ้า เหลงจัดเก็บที่นอนโดยเร็ว แล้วเล้นกายออกมา นางเห็นเพนกำลังเป่าไฟ เตรียมหุงหาอาหาร ให้ลูกผัวกินจนอิ่มหนำ นานมากแล้วที่นางไม่ได้ลิ้มรสข้าวสวย โชคดีที่เหลงมีเบี้ยพกติดตัวมาบ้าง จึงไปขอปันซื้อข้าวสาร แล้วเอามากรอกหม้อ รอยยิ้มผุดขึ้นที่มุมปากทั้งสองข้าง เบี้ยจำนวนเล็กน้อยได้สร้างความสุขให้กับครอบครัว ถ้าหากว่ามีจำนวนมากกว่านี้ ทุกคนจะต้องยอมสิโรราบแก่ตนเอง นางรู้แล้วว่า แหล่งแห่งความสมบูรณ์พูนสุขอยู่ที่เรือนของหลวงราชศักดิ์ คอยดูเถิด หากถึงวันนั้นข้าจักรับพ่อแม่และไอ้ผุดไปอยู่ที่เรือนหลังใหญ่ แล้วไล่ไอ้อีทั้งหมดให้ลงไปอยู่รวมกันกับหมาขี้เรือนข้างล่าง นางจรวย นางนวลจิต และขี้ข้าพลอยพยัคฆ์ทั้งหลาย ไม่เว้นแม้แต่ไอ้หลวงราชศักดิ์ทำข้าเจ็บนัก เหลงอาฆาตทุกคนด้วยอารมณ์เดือดพล่าน นางรอเวลาแก้แค้นให้สาสมจากการถูกกดขี่ข่มเหงมาเป็นเวลานาน